สบายดี สบายดีทุกคน สวัสดีเด้อ FC ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง แต่ตื่นมานะฮ้อนฮ้อน ฝนตกฮ้อน ฮ้อนแฮงขนาด สายสิญจน์เฮาก็สิปล่อยไว้แนวนี้แหละ ให้ขาดเอง หากคือสิบ่ขาดง่ายดอกวะ เพราะว่ามันหมั้นเด้ สายมันหมั้น มันใส่สี่สายบ่ มันเจ็ดสายบ่ ห้าสาย เฮาก็บ่จื่อ อันเบิ่งในไก่มาถ้ากินข้าวนำพ่อมี พ่อมีกับแม่มีนี่ยังบ่ทันได้ตื่น ป้า เฮาน่ะตื่นอันน่ะ ตื่นแต่เช้าแต่เช้า มาใส่คุณผู้ชมบูชา อ้าย เมื่อวานนี่ตำ หัวไปตำ เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ หัวไปตำ ไปตำ ยังเจ็บอยู่ โอ้ เขาเจ้าจูงงัวกินหญ้า พ่อเจ้ยก็อยากไปหาจูงงัวจูงควาย หว่านผอกหว่านปุ๋ยเพิ่น อยากปั่นหว่านปุ๋ยว่าซะ
หนังมันแห้ง
หึ
หนังมันแห้ง
อยากไปก็ขอไป ไปนี่แหละ อย่าไปไกลได้
ก็มาทั่วไฮ่นาวะเนี่ย
นี่แหละ แถวนี้แหละ
ใกล้มาทั่วไฮ่นา
เฮากะ
หว่านปุ๋ย
เฮากะเข้าศีลเข้าธรรม ปกปักฮักษา แนวใดบ่จบบ่ดีก็บ่ได้มาใกล้มาทัดพี่น้องเอ้ย สิ่งแนวตาเฮาบ่เห็นหั้นแหละ จักว่าหลายเตื้อหลายที มันบ่จบบ่ดี มันบ่คักบ่เจิงแล้วพากันไป อันนี้ก็นอนแต่เช้า แต่หัวแลงจนสอดแจ้งจ่างป่าง ตะกี้นี่เป็นจั่งใดซะ หึ
เป็นไง หลับๆ ตื่นๆ
ตะกี้นะ นอนบ่หลับว่าซั่นซะ
หลับแนวใดเป็นหลับ บอกบ่ถูก
เป็นแบบว่าพี่น้องเป็นแบบว่า นอน นอนแล้วก็ตื่น นอน นอนหลับๆ ตื่นๆ นั่นแหละ นอนบ่หลับ เขาเจ้าว่าแนวนี้นะ แบบว่ามีแนวปลุกบ่
มีแนวปลุก
หึ
จักแล้ว จักแล้ว
เอ้า ตะกี้นั่น
นอนบ่เต็มอิ่ม
นอนบ่หลับว่าซั่นซะ ข้าวก็กิน กินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ แล้วก็มัน หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แล้วก็ ทั้งพระธรรมเพิ่น ทั้งเขาพระธรรมแน่ทั้งแพทย์อันนี้แน่ซอยกัน อีกอย่างตัวก็เฮ็ดเวียกเมื่อย อีกอย่างก็ หลายสิ่งหลายอย่างจิตตัวบ่แข็ง
ยาบำรุง
จาก ยาบำรุงแน่ แคลเซียมตกแน่ หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ยเข้ากันนี่ เพิ่นจังว่าเป็นหนัก ตะกี้นั้น แหละดำก่ำเข้าไปแล้วก็ตาก็ลอย ให้กับคนสูบมาผู้ใด เจ้าไปหลักสูบ
มันเมื่อยเนาะ
<laughs>
จะไปสูบนะจ๊ะกินได้
บ่ได้สูบดอกพี่น้องแต่ว่ามันแบบว่า อาการ มันเปลี่ยน อาการบ่คือเก่าเฮาก็อยู่บ่ได้ ลอย เพิ่นว่าเพิ่นลอยตามแข้งตามขาบ่มีเหือบ่มีแฮงย่างก็จะสิปลิวย่างก็สิบ่ได้นะ ใจก็ บ่เที่ยง เมื่อย บางเทื่อยามนอนยามกลางคืนก็ฮอดแทบหายใจบ่ติดจ้ะเว้ย
สูบ
เดี๋ยวนี้เด้ บ่มีหยังเลย เศร้า เศร้าบ่หรือว่าไข้แน่
เศร้า
เศร้า ตอนสิไปทำอิฐนะ เศร้าแหละเศร้าแล้วว่าซั่น ฝืนตัวเองจนว่า ตาปอกตะลอก เฮาก็แนวตาเฮาบ่เห็นแน่ หลายสิ่งหลายอย่าง เฮาก็บ่อยากให้ขาดสติแหละ เฮาเชื่ออะไรก็ดีอันนั้น อาการก็กินข้าวแซ่บนอนหลับ เนาะกินข้าวนี่เบิดมื้อละติ๊บซั่นว่ะ
เนาะหิวข้าวแล้ว
อ้าว บางเทื่อน่ะกินข้าว มันหิวข้าว
ก็มันก็เจ็บแขวกินได้
ถอนบ่ ไปเอามาสิหนีบเอาให้
มันเจ็บ
เอ้ามันหักออก แขวก็แม้ว่ามันหักมันเหลือแต่หากมัน อายุก็นอนอยู่ในมุ้งนี่มันบ่ได้ตื่น
ຍັງເຄີຍ
ຫຶ?
ຍັງຢູ່ໃນເຮືອນ ບໍ່ມີໃຜກວນ.
ງຽບສະຫງັດ.
ເພິ່ນບໍ່ປຸກເຮົາ.
ເຮົາແບບວ່າເອົາພໍ່ເຈ້ຍໄປຮັກສາໄປປົວນະ ກະທັນຫັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປຸບປັບໄປໂລດ. ຫຼາຍຄົນກໍ ເອົ້າ ຄືວ່າເຫັນ ຍັງເຫັນດີໆຢູ່ ດີແຫຼະ ດີແຫຼະ ຕອນບໍ່ທັນໄດ້ນັ້ນ ມັນປຶບປັບ. ເຮົາເປັນໜັກແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເປັນໜັກ ຂ້ອຍຊິໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ເດນີ້. ແຕ່ອີກຢ່າງກັບອີຫຍັງກະໂຕ ອີຫຍັງກະໂຕ ພໍ່ເຖົ້າກະໂຕ ລູກເຂີຍກະໂຕແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຜູ້ຊາຍຜູ້ດຽວຢູ່ໃນເຮືອນ ມີແຕ່ໂຕ. ແຕ່ເກົ່າກໍຍັງວ່າພໍ່ເຖົ້າເຮັດຫຍ້າ ກ່ຽວຫຍ້າກ່ຽວຍູມາ ລູກເຂີຍກໍຫວ່ານຜອກຫວ່ານປຸຍ ນ້ຳໄຮ່ນ້ຳນາ. ອັນນີ້ ຫ້ວຍ ແມ່ນຫຍັງກະໂຕ ແມ່ນຫຍັງກະໂຕ. ຫາກປີທີ່ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແທ້ ປີທີ່ແລ້ວກໍທຳມະດາ ປີ
ມັນເປັນປີ
ແມ່ນຫວ່າງເຈົ້າ
ໂອເຄ ມັນກໍບໍ່
ຫວ່າງປີນີ້ເຈົ້າ ຫວ່າງປີກ່ອນເຈົ້າເຮັດສອງຖົງພຸ້ນ ຫວ່າງປີພໍມີອັນຜ້າເສຕິງນະ. ຫາກປີນີ້ເຮັດຖົງດຽວ ຫາກເມື່ອຍແຮງປີນີ້ ລອຍ. ຫາກໄຄແດ່ ມີສີມີວັນແດງຂຶ້ນໄປ ໄປທຳອິດນັ້ນ ຕາກໍແບບບໍ່ຢາກມືນວ່າຊັ້ນຊະ ມີແຕ່ຢາກຫຼັບຕະຫຼອດ. ໜ້າຕານີ້ ເຂົາວ່າໜ້າດຳຄຳຄຽດວ່າຊັ້ນຊະ. ຈັ່ງວ່າໄຄແດ່ ຫາກຕາມຄວາມເຊື່ອເນາະ ຂອງໃຜມັນ ເຮົາກໍເຊື່ອທາງໃດກໍໄປທາງນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຊື່ອທາງນີ້ແລ້ວບໍ່ເປັນ ເປັນໄຂ້ແລ້ວບໍ່ໄປຫາແພດຫາໝໍ ກໍໄປຄືເກົ່າ. ກໍເຊື່ອ ໄປຫາຄືເກົ່າ ແພດໝໍກໍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຍັງວ່າຢາກໄປຫວ່ານປຸຍ ນ້ຳແຫ້ງເບິດແລ້ວວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍວ່ານ້ຳແຫ້ງກໍຈຸກອງເອົານ້ຳໃນຝາຍໃນໜອງຫັ້ນແຫຼະ. ຂອງບໍ່ປີນີ້ເຮັດນາທຸກອີ່ຫຼີໄດ໋ ນ້ຳກໍບໍ່ມີ ຈູບນ້ຳຝາຍ ນ້ຳໜອງ.
คันอยู่ดีมีแฮง คันส่วงคันเซาก็โอ้ มีแฮงพี่น้องเอ้ย มีเงินมีทองก็พอว่าแหละ ถ้าร่างกายบ่แข็งแฮงก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็คือเก่า สุขภาพเฮาบ่แข็งแฮง ตั้งแต่ปัวเจ้าของแฮงก็เต็ก กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับแฮงคักพี่น้องเอ้ย บ่มีความสุข ถ้าอยู่ธรรมดาสามัญคือเฮาแบบว่าบ่มีเงิน แต่ว่ามีแบบสุขภาพแข็งแฮงก็พออยู่
มันสิฮู้ว่าคนเฮาเป็นตอนใดก็สิ
มันเป็นตามเวลา ตามปี ตามเดือน ตามวันที่ของมันได้พี่น้องเอ้ย ตามมื้อตามวัน ผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่ง คือกับไข้นี่แหละ เฮาบ่ฮู้ได้ว่าสิเจ็บสิไข้สิเป็น ว่ามันอยากเป็นมันเป็น เป็นปุ๊บคราวเดียวโลด บัดเซาติ เพื่อกินยมกินยา เพื่อປິ່นเพื่อปัว เพื่อสิเซา มันบ่แม่นของง่าย จั่งว่าโอ้ อีหยังคือกัน มันบ่ได้เซาง่ายๆ นั่งคอยนี่ คอยอยากไปเฮ็ดเวียก มาเฮือนมาซานแล้วก็อยากไปเฮ็ดเวียก หมู่เฮ็ดเวียกแซวๆ เฮาน่ะบ่ทันได้ว่าอยากให้ไป โตก็ยังบ่ทันได้แข็งแฮงปานใด เทวดาข่อยทันได้ตกได้เด้อ เนาะ อันนั้นปิ้นตีนขึ้นหัว หัวขึ้นตีนพู้นเด้อ ยังคืนนั่นพู้น มุ้งอันนี้เฮ้ยคักเด้ เอามันอยากน้อยเนาะ
มันน้อย
น้อยกว่าตัวนั้น
มันนอนสองคน
โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง